ค่อยห้อน
ไม่แมนครับ เห็นว่าฝนที่ตกอยู่ในต้ามือนี่
หรือว่าสิตกอยู่
เออนะครับ รอดูนะครับ จากสิเป็นจะได้ที
อยากนึกเป็นได
มาดูด้านหน้ากันครับผม กับพนม สมคิดตาโต สวัสดีครับผมพามาดูพ่อหนุ่มสมคิดกัน ตาเอาเข้ามาพอดีครับนะให้น้ำนะครับประจำ สูตรเดิมนะครับ โอ้ หุ่นหนาหุ่นหนาแน่นเหลือเกิน โมเมนต์ไก่แล้วบ่ตา โมเมนต์ไก่แล้วบ่คือใหญ่แท้ นี่แหละคือหนาแท้
ลดแล้วลดตัวแล้ว
บ่ มองมาเมื่อกี้ขึ้นยางหนาเลย เอาตาอยู่กับไผซะนี่ เอาในหลานซะ
รถ รถเอา ยังเอาหาคนคน ดำหน้าอยู่
อ๋อ
ได้ออกมาเมื่อนั้น ดำหน้าชัดแล้ว
ดำหน้ามาทันแล้วอยู่ กินน้ำนิดเดียวเองนะครับพ่อหนุ่มสมคิด
ค่อยห่อน มา
ดูครับอาบน้ำ
ไอ้สองถือมา มา มา
มาเร็วมาเร็วจะอาบน้ำให้
มาไอ้สองถือมาถือมามามา มา
หวงกินนะครับหวงกินอยู่ แต่งานี่อย่างใหญ่ อย่างยาวครับผม นี่ก็ตกมันเป็นช่วงนะครับช่วงนู้นเลย สงกรไอ ไม่ใช่ช่วงงานช้างนะครับประมาณงานช้าง สำหรับเจ้าสมคิดตาโต ผมเดินมาเมื่อกี้ผมเห็นหุ่นโอ้ เหมือนกับจะตกมันนะครับ แต่ก็นู่นแหละครับอีกไม่นานนะครับพฤศจิกานะครับช่วงของเขา สมือเห็น เคยเห็นหลานขี่นะคือว่ามือนี่คือบ่เห็น นี่แหละ เคยเห็นหลานขี่นะ ว่า ฝึกด้นหรอบ่ ฝึกด้นหรอบ่ อ๋อ
เฮ้ยไอ้สองถือหน่อย โอ้โหโอ้โห โอ้
ขี่แรงก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเพื่อนที่นอน
โอ้ย
<laughs> ผมเอาไปนอนฝั่งนู้นนะครับนอนฝั่งนู้นนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่แหละครับผม
โอ้ย
พ่อหนุ่มสุดหล่อ
โอ้ย
กับคุณตาเหมอ
โอ้ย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  เออเออ แล้วน่าอยู่ช่วยนี่
งายาวจริงๆครับผมพลายสมคิด เจ้าสมคิดตาโต หวงนะครับหวงอาหาร ตอนเย็นนะครับก็ ประจำนะครับ อาบน้ำให้นะครับ สบายเนื้อสบายตัว แล้วก็มีอาหารไว้ให้นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับดีนะครับได้พามารับชม หนุ่มก้านยาวของเรานะครับพลายสมคิด สำนีพอตี สำนีพอแล้ว
พอแล้ว
นี่ครับ
มันไม่ค่อยง่วน เนาะ
ไม่แมนครับ เห็นว่าฝนที่ตกอยู่ในตามือนี่ เออนะครับรอดูนะครับ จากที่เป็นจะได้ที่มาดูด้านหน้ากันครับผม กับพนม สมคิดตาโต งาใหญ่งาสวยจริงๆแล้วเข้าแล้วหน้าหรือบ่ตา
ยังยังยัง
อืม มือได้ได้ไปอีก
ต้องมีมันก็เราเป็นมันผู้มัน
อ๋อรอเบิ่งหน้าเหมือนกัน
จับมันดำหน้าแล้วจับมันไปแล้ว
<laughs>
มาบอกว่าเอารถ
อ๋อ เออใช่ครับผม ไม่เห็นรถนะครับ น่าจะ อยู่บ้านตานะครับผม นี่ครับผมพามาเยี่ยมมารับชมมาดูหุ่นกัน ชัดๆนะครับ ผมรออีกหนึ่งเชือก จากการยาวพลายสมคิดนะครับ แต่ผมยังไม่เคยเห็นเขาตกมันสักทีนะครับ เพราะว่าตกมันนั้นก็จะเป็นช่วง ช่วงเข้าไอไม่ใช่ ช่วงงานช้างนะครับช่วงงานช้างนะครับ แล้วก็ไม่เคยเห็นตกนานด้วยนะครับสำหรับเชือกนี้ น่าจะตกได้สัก เดือนสองเดือนนะครับประมาณ สำหรับเจ้าสมคิด มาดูคู่บัดดี้เขาครับผมอยู่ใกล้กันนะครับ แม่สาวสวยนั่นเองนะครับ พังพลอยสาวสวยหางกุดของเรานะครับอยู่ตรงนี้นะครับติดกันเลย นะครับ แต่ก่อนผมก็จะมาเลี้ยงอาหารเขาประจำนะครับ เลี้ยงอาหารก็คือพวกกล้วยนะครับ พวกอาหารเสริมนะครับ โอ้ดูหุ่นนางนะครับ นี่ก็ไปทับมาแล้วนะครับแต่ ไม่การันตีนะครับว่าติดไม่ติดนะครับต้องรอดูนู่นเลยครับผม ถึงวันกำหนดนะครับถึงจะ บอกได้หรือว่า รู้ได้นะครับว่านางติดไม่ติดนะครับผม นี่นะครับผมสาวสวยหางกุดของเรา ถ้าไม่มีอาหารมาให้นางนางจะโกรธนะครับ แต่ถ้ามีอาหารอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับ สำหรับ สาว หางกุดของเรานะครับพังพลอยนั่นเอง นี่แหละครับผมพามาเยี่ยมมารับชม มีอาหารนางก็จะไม่สนใจสักเท่าไหร่นะครับ แต่อย่า ยังไงอะคือ ต้องมีอาหารให้นางนะครับ ถึงนางจะไม่โกรธใส่นะครับ นี่แหละพังพลอยนะครับ อาศัยก็ยังอยู่ที่เดิม โอ้มีต้นไม้ต้นนี้ คอยถูสบายเลยนะครับ แต่ก่อนไม่เห็นนะครับต้นนี้ ตอนนั้นอาจจะยังไม่ตายก็ได้นะครับ อืม นางพังพลอยหางกุด ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ พังพลอยของเรา โยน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  <laughs> ไม่พอใจนะครับนางจะโยนอาหารใส่แล้วครับ จะโยนอาหารใส่แล้ว สูตรนางนะครับประจำนะครับ ก็ เคยมีนะครับ แบบตกมันเหมือนกันนะครับ พังนะครับ ผมเคยเห็นนะครับ ตอนนั้น ถ่ายแล้วก็ตอนนั้นผมก็ถ่ายคลิปอยู่นะครับไลฟ์เลยนะครับ กับ ยังเหมือนครับพังนะครับเนี่ยก็อาหารการกินน่าสมบูรณ์เพราะว่าช่วงนั้นผมก็ เลี้ยงอาหาร หนักพอสมควรนะครับ มาทุกนะครับ ตอนนั้น ต้องกันสำหรับปี น่าจะสิบกว่าเดือนนะสิบกว่าเดือนสำหรับการไปทับมาสิบสามเดือนประมาณนั้นนะครับถ้าผมจำไม่ผิดสำหรับพังพลอยนะครับต้องรอลุ้นรอติดนะครับ ก็ตอนนี้ก็ปล่อยให้นางรับประทานอาหารไปนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เสียดาย นางหางกุดนาง หางขาดเองนะครับ ผมไปโดนเขา กัดมานะครับ ตอนกลางคืนนะครับ เขามาแล้วก็กัดหางนางนะครับ ทำให้นางก็ อย่างที่ผม อีกหนึ่งเชือกนะครับนาง หางกุดหรือพังพลอยครับผม อ้วนกลมตลอดเลยนะครับ อ้วนกลมจนว่าท้องนะแต่ที่จริงนั้นก็คืออาหารนะอย่างที่บอกครับผมลุ้นนะครับปีนี้ลุ้นกันมาอัปเดตข่าวสารท่านได้รับทราบกันครับกับพอ อยู่กับนี่เลยนะครับ ติดกับพ่อหนุ่มสุดหล่อก้านยาว นะครับอาหารอยู่ในนี้อาบน้ำเสร็จสับนะครับขอกินนั้นสตาของเรา พายตาโตนะครับ ผมตั้งให้เองฉายา ฉายาเพราะว่าดวงตาไม่เหมือนใครนะครับเท่าที่ผม ถ่ายคลิปมานะครับ แล้วก็ช้างมาเชี่ยวด้วยกันนะครับ หนุ่มสมคิดตาโตก็อย่างที่เห็นเลยงาไม่สามเมตรนะครับเนี่ย หนุ่มหล่อครับ ของคุณตาเหมอ ตกมันน่าไม่ค่อยเล่นงานเพราะว่างายังอยู่คงกระพันดีเป็นเชือกอื่นก็มีหักบ้างครับนี่สงสัยตกไม่นานนะครับผมเดาโอเคครับผมคลิปนี้ก็มีเพียงนะครับขอบท่านด้วยนะครับที่เข้ามาชมนะครับสงสัยคุยสอบถามได้อยากเห็นปอกกลับนะครับวันนี้ก็มาเยี่ยมสองด้วยกันนะครับสวยสาวสวยหางกุดนะครับพังแล้วก็พ่อหนุ่มสดนะครับผมคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเจอนะครับว่าจะพาไปรับชมเชือกไหนนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
Said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same.